สวัสดีครับท่านผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสปอย Ultraman Taiga The Movie New Generation Climax
New Generation Climax.
ซึ่งถ้าใครไม่ชอบสปอยสามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าตั้งใจที่จะมาดูสปอยอยู่แล้ว ก็เชิญรับชมกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เปิดมายังอวกาศ วัตถุปริศนาที่ถูกผนึกบริเวณใกล้โลกกำลังเฝ้ารอวันที่ผนึกจะถูกคลายออก ตัดมายังโลก
ณ นิทรรศการสมบัติลับ
คุโดฮิโรยุกิรุ่นพี่โฮมาเระและมนุษย์ต่างดาวแมกมาที่กำลังไล่ตามพวกหัวขโมยดาดาที่ได้ขโมยหินสีน้ำเงินแห่งบาลาสไป แต่ก็สามารถเอาคืนมาได้อย่างง่ายดายมนุษย์ต่างดาวดาดาจึงได้ขยายร่างใหญ่โดยใช้หุ่นยนต์กะจะเหยียบพวกเขาให้แบนคุโดฮิโรยุกิจึงแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไทกะ ฟูมะ และไททัสเข้าต่อสู้ และได้ใช้พลาสมาซีโร่เลตที่อุลตร้าแมนซีโร่ได้มอบไว้ จัดการปิดบัญชีไปอย่างง่ายดาย แม้การต่อสู้กับศัตรูจำนวนมากได้ผ่านพ้นไป สายสัมพันธ์ของฮิโรยุกิกับพวกไทกะก็ได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้นเช่นกัน แต่ทว่าฮิโรยุกินั้นก็ได้ถูกหมายหัวจากใครบางคนอยู่เหล่าอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชันที่รู้เรื่องจึงมายังโลกเพื่อช่วยเหลือคุ้มกันฮิโรยุกิ ตัดมายังโบราณสถานโบเฮส ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือดินแดนต้องห้ามเพราะเป็นมิติที่บิดเบี้ยว ที่เต็มไปด้วยความทรงจำในอดีตของทาโร่และโทริเกีย ทั้งสองเคยร่วมกันสำรวจพื้นที่ลึกลับแห่งนี้ และได้สร้างเรื่องราวมากมายไว้ที่นี่ โทริเกียเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ในดินแดนแห่งแสง เป็นเพื่อนสนิทของอุลตร้าแมนทาโร่เขาเองเป็นผู้สร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่าไทกาสปาร์ค
แต่ทว่า
ความผิดหวังและอุปสรรคหลายประการทำให้เขาหันเข้าสู่ด้านมืด และกลายเป็นศัตรูของเหล่าอุลตร้าแมน โดยเฉพาะทีมไทสควอดของไทกะที่จักรวาลที่สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ เคยถูกปกครองด้วยความปั่นป่วน แสงสว่างและความมืด ผสมปนเปกันไป อย่างไร้ขอบเขต และแล้วโทริเกียก็ตัดสินใจขุดสถานที่สุสานโบราณแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อแสวงหาพลังแห่งความปั่นป่วน เพื่อชิงพลังนั้นมาเป็นของตัวเองอุลตร้าแมนทาโร่ที่กำลังไล่ล่าโทริเกียเพื่อที่จะกำจัดกิมโดสัตว์อสูรในตำนาน ซึ่งมันก็อยู่ในตัวของโทริเกียอีกครึ่งหนึ่ง ใช่ครับ นั่นคือวัตถุปริศนาที่ถูกผนึกไว้โดยเหล่าอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชันซึ่งเปลี่ยนพลังแปลงร่างของตนเองทำให้ไม่สามารถแปลงร่างได้อีก ให้แปลงสภาพเป็นข่ายพลังเพื่อสะกดมันเอาไว้ กิมโดเป็นสัตว์อสูรโบราณประเภท เจ้าแห่งความโกลาหลและความชั่วร้ายที่ถูกผนึกไว้ในดาวบอเจตตั้งแต่ก่อนจักรวาลจะถือกำเนิดถูกปลุกโดยโทริเกีย ซึ่งใช้พลังของรูนโบราณเพื่อดูดซับกิมโดเข้าไปในคัลเลอร์ทัมเมอร์ของตนเองทำให้เขาได้รับพลังอันมหาศาล แต่ก็ต้องผนึกไว้ด้วยเครื่องยึดเหนี่ยว เพื่อป้องกันกิมโดหลุดออกมาอีกครั้ง แต่โทริเกียก็ได้บอกเอาไว้ว่ากิมโดไม่ได้อยู่ในตัวเขาอีกต่อไป เพราะครั้งที่โทริเกียถูกไทกากำจัดไป มันทำให้ผนึกกิมโดในตัวของโทริเกียคลายออก และตอนนี้ผนึกก็กำลังถูกคลายออกแล้ว กิมโดก็จะไปปรากฏตัวที่โลก และโทริเกียก็ได้หายตัวไป ณสถานที่หลบซ่อนของเหล่าเอเลี่ยนต่างดาว ซาซากิ คานะ หัวหน้าหน่วยอีจิตก็ได้มาสอบถามถึงเรื่องที่ฮิโรยุกิถูกจ้องเล่นงานจากใครกันแน่ แต่พวกมันก็ไม่ได้ให้คำตอบแถมหัวเราะจะเล่นงานอีก แต่ก็ได้ไก่หรืออุลตร้าแมนออฟเข้าช่วยเอาไว้และกำจัดพวกมันจนต้องไปนอนหมอบกระแตตุ๋ยตามมายังฝั่งของหน่วยงานอีจิต มินาโตะ คาซึมิ หรืออุลตร้าแมนลอสโซก็ได้มาขอความช่วยเหลือให้ช่วยคุ้มกันร้านกิงกาคอสโทมาเก็ตที่มีมนุษย์ต่างดาวเฝ้ามองอยู่ในตอนแรกก็เหมือนจะถูกรุ่นพี่โฮมาเละปฏิเสธไป แต่พี่ลิกะที่เป็นถึงรองหัวหน้าหน่วยก็ได้ตอบตกลงที่จะรับงาน และได้มอบหมายให้ฮิโรยุกิช่วยไปคุ้มกันร้าน แล้วเธอกับโฮมาเละจะไปสำรวจสอบถามถึงการเคลื่อนไหวแปลกๆของพวกวิลเลนกิลจากมนุษย์ต่างดาวแฟนตอน
ซึ่งเป็นคนละตัวกันกับในซีรีส์อุลตร้าแมนเอ็กซ์นะครับ
เจ้าแฟนตอนก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากแล้วเธอก็ได้พบกับเว็บของพวกมนุษย์ต่างดาว แต่เธอดันพิเรนไปแฮ็กเว็บของมนุษย์ต่างดาว จนเธอเองได้ถูกคำสาปโดยการเต้นท่าบูชาสัตว์อสูรกิมโด ซึ่งมันอาจทำให้เธอระเบิดเลยก็ได้ ซึ่งก็ได้ไดจิหรืออุลตร้าแมนเอ็กซ์เข้ามาช่วยเอาไว้ จนทำให้เธอเป็นปกติ แล้วไดจิก็ให้เธอสัญญากับเขาว่าจะไม่แฮ็กเว็บอีก ซึ่งพิริกะเองก็ได้ตอบตกลง และได้ตกหลุมรักไดจิในทันที
กลับมาทางฝั่งหัวหน้าหน่วยคานะ
ก็ได้เค้นถามพวกมนุษย์ต่างดาวอยู่นานก็ได้เปิดปากพูดว่าคนที่จ้องเล่นงานก็คือพวกมันนั่นแหละเพราะสัตว์อสูรกิมโดกำลังฟื้นคืนชีพ
จนพวกมัน
พวกมันจึงกะจะขโมย bracelet ที่เก็บซ่อนพลังของอุลตร้าแมนนิวเจเนเรชั่นไปขายต่อแพงๆเพื่อหนีออกจากโลก ซึ่ง bracelet ที่ว่าพวกอุลตร้าแมนกิงกะก็ได้ให้ไทกะไว้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้ว ซึ่งก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ และภาพก็ได้ตัดมายังฝั่งของคาซึมิ
ได้พาฮิโรยุกิมาที่ร้านดังกล่าว และเราจะได้พบกับอิซามิหรืออุลตร้าแมนบลู
น้องชายของคาซึมิและริคุหรืออุลตร้าแมนจีแต่ไทกะก็ดันรู้สึกถึงพลังของเบเลียวจากริคุ จึงเข้าใจว่าริคุคือมนุษย์ต่างดาวที่กำลังจับตามองอยู่ซะงั้น
จึงได้วิ่งกำลังจะไปเอาเรื่อง แต่ริคุดันวิ่งไปช่วยเหลือเด็กที่ทำลูกโป่งหลุดออกจากมือซะก่อน
ไม่นานพวกมนุษย์ต่างดาวที่รู้ว่าฮิโรยุกิอยู่ที่นี่
จึงจ้องที่จะมาเล่นงานฮิโรยุกิเพื่อที่จะชิง bracelet อุลตร้าแมนไป
แต่ก็ถูกปกป้องไว้โดยคาซึมิและอิซามิ
และได้เผยอีกว่าเรื่องที่เขาจ้างงานไปนั้นเป็นเรื่องโกหก
เพราะถ้าเข้าใกล้ฮิโรยุกิได้จะคุ้มกันง่ายกว่า และพวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกมันอย่างมันตีนเลยทีเดียว แต่มันก็มีอีกตัวกำลังจ้องจะยิงว่ะ แต่ว่าภาพตัดโดนริคุหมัดเดียวสลบคาที่ แต่ทว่าข่ายพลังที่ผนึกกิมโดกำลังจะถูกทำลาย และโลกนี้ก็กำลังจะถูกสาปและในที่สุดมันก็ถูกปลดปล่อยลงมายังโลก และทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่งคาซึมิและอิซามิจึงขอพลังอุลตร้าแมนที่เคยมอบให้คืน จนพวกเขาทั้งสองสามารถกลับมาแปลงร่างได้อีกครั้ง ทั้งสามจึงแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนลอสโซ อุลตร้าแมนบู และอุลตร้าแมนไทกะ เพื่อเข้าหยุดยั้งกิมโด แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ แถมมัน
ยังดูดลำแสงเออร์แลมสโตเรียมของไทกะ เพื่อเคาน์เตอร์กลับคืนใส่ไทกะ เอาซะเกราะแตกเลยทีเดียว จนทำให้มอนเตอร์ลิงหรือไอเทมเสริมของไทกะที่อยู่กับตัวหลุดลอยไปเข้ามือของคิริซากิหรืออุลตร้าแมนโทริเกียที่เฝ้ามองอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อรุ่นพี่โฮมาเระรู้ถึงตำแหน่งของคิริซากิจึงมุ่งหน้าเพื่อจะไปหยุดยั้งแผนการของมัน เพราะมันอาจจะเล่นงานฮิโรยุกิและไทกะอีกก็ได้ แต่พอไปถึงก็ไม่สามารถทำอะไรโทริเกียได้ แต่ในขณะนั้นไทกะที่กำลังจะโดนกิมโดเล่นงาน แต่ทว่าก็มีลำแสงสโตเรียมมายิงแสกหน้าหยุดกิมโดเอาไว้ เขาคนนั้นก็คืออุลตร้าแมนทาโร่และได้เข้าต่อสู้อย่างดูเดือดเลือดพล่าน ซึ่งโทริเกียมันก็รอทาโร่อยู่นาน และได้บอกว่าส่วนหนึ่งของกิมโดกำลังหลับไหลอยู่ในตัวของมัน คือมันได้ล่อซื้อทาโร่ให้มายังโลกนั่นแหละ ชัดเจนเลยว่าเป้าหมายของมันไม่ใช่ไทกะ แต่เป็นทาโร่เพื่อนสนิทในสมัยก่อนฮิคารุและโชหรืออุลตร้าแมนกิงกะและอุลตร้าแมนวิกตอรี่ที่เฝ้าดูอยู่ตั้งนานจึงปรากฏตัวขึ้นเพื่อที่จะหยุดยั้งแผนการนั้น ขณะนั้นเองทาโร่ซึ่งก็กำลังห้ามลูกชายว่าอย่าเข้ามายุ่งพ่อจะจัดการฝังกิมโดโดยมือของพ่อเอง โดยใช้อุลตร้าไดนาไมต์หวังจะระเบิดกิมโดให้แหลก ซึ่งก็เหมือนจะสำเร็จ แต่ทว่าทาโร่กลับกลายเป็นคนละคน ซึ่งโดนกิมโดกลืนกินเข้าไป โดยหลอมรวมพลังของระเบิด และส่งพลังนั้นย้อนกลับเข้าสู่ร่างกายของทาโร่ คนที่ควบคุมทาโร่อยู่ก็คือกิมโด ซึ่งก็ชัดเลยว่า แผนการของโทริเกีย คือการทำให้ทาโร่เข้าสู่โลกแห่งความมืด ทาโร่ที่ถูกกิมโดควบคุม ก็ได้กระทืบลูกชายตัวเองอย่างมันตีน และเล่นงานลอโซและบู เอาสมอบกระแตตุ๋ย และศึกระหว่างพ่อและลูกก็ได้เกิดขึ้น โดยการวัดพลังกันทำให้เกิดแรงระเบิดอันมหาศาล ซึ่งโทริเกียมันก็เหมือนจะพอใจมากเลยทีเดียว โชว์ระดับสุดยอด เปิดม่านแสดงแล้วนะ ทันใดนั้นเองฮิโรยุกิก็ล่วงลงมาจากท้องฟ้า โชก็ได้มารับเอาไว้ และได้ขอฮิโรยุกิช่วยคืนพลังของพวกเขา และพูดถึงเรื่องของพวกเขาได้วางข่ายพลังผนึกกิมโดที่แยกจากโทริเกียเอาไว้ จึงไม่สามารถแปลงร่างได้ และการที่โทริเกียผนึกมันเอาไว้ เพราะมันเป็นแหล่งพลังงานและความแข็งแกร่งของโทริเกีย และสาเหตุที่ทาโร่ทำไป คงเป็นเพราะยอมสละตัวเองเพื่อปกป้องลูกชาย แต่ทั้งคู่ก็สู้กันเองอยู่ดี ตามแผนของโทริเกีย และพวกเขานี่แหละ จะเป็นคนจัดการกับโทริเกียเอง เพื่อไม่อยากให้ทาโร่ต่อสู้กับโทริเกีย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขา ตัดมายังไทกะผู้ที่เป็นลูกชายก็รู้สึกเสียใจและผิดหวัง ที่พ่อของตัวเองเป็นถึงหัวหน้าชุดครูฝึกประจำหน่วยพิทักษ์อวกาศ ที่พยายามปกป้องลูกชาย แต่ถูกความมืดครอบงำซะเอง เป็นถึงตำนานแท้ๆจะไม่ให้หัวเราะได้ไงล่ะ ฮิโรยุกิที่รู้ว่าไทกะเสียใจ จึงได้เข้ามาปลอบใจไทกะ และพวกเขาทั้งสามจะร่วมมือกันช่วยเหลือคุณพ่อของไทกะ เพราะไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ยากลำบากขนาดไหนเราก็สู้ด้วยกันมาตลอดนี่ ซึ่งริคุก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเขาก็ได้พูดถึงตอนที่เขาแลกหมัดกับคุณพ่อของตัวเอง และเขาก็เข้าใจดีว่าการต่อสู้กับพ่อของตัวเองมันเจ็บปวด การที่ริคุสามารถสู้กับพ่อได้จนถึงที่สุด ก็เพราะการที่มีพวกพ้องอยู่ด้วย ซึ่งคนที่จะช่วยทาโร่ได้ก็มีเพียงลูกชายของเขาอย่างไทกะเท่านั้น หลังกล่าวเสร็จฮิโรยุกิก็ได้คืนพลังอุลตร้าแมนจีดให้กับริคุ รุ่นพี่โฮมาเระที่กำลังแอบฟังอยู่ ก็รู้เลยว่าต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง โดยการหาตำแหน่งที่อยู่ของพ่อไทกะ ทางฝั่งสองพี่น้องคาซึมิและอิซามิก็มีเป้าหมายอย่างแน่วแน่ที่จะหยุดโทริเกียไม่ให้มันมาก่อเรื่องบนโลกได้อีกเพราะทั้งสองก็เคยเผชิญหน้ากับโทริเกียมาแล้วแต่มันก็กลับมาอีกและจะไม่ยอมยกโทษให้เพราะมัน
วางแผนทำร้ายทาโร่และไทกะ
และทั้งสองก็ได้มุ่งหน้าไปยังที่ที่โทริเกียและทาโร่อยู่ขณะนั้นเองโทริเกียก็ได้พูดคุยกับทาโร่ถึงแผนการที่จะทำลายล้างโลกด้วยกันโดยใช้พลังของแสงสว่างและความมืดและยังบอกอีกว่าพลังของทาโร่ต้องไม่ใช่เพียงแค่นี้อย่างแน่นอน
ทางฮิโรยุกิก็รู้ถึงตำแหน่งของทาโร่จากคลื่นที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นปล่อยออกมาฮิโรยุกิเองก็พร้อมที่จะไปที่นั่นทันทีแต่ก่อนจะไปทุกคนก็หวังว่าฮิโรยุกิจะกลับมาและรอการกลับมาของเขาและหวังว่าเขาจะทำสำเร็จแต่ยังไปไม่ถึงไหนไทกะไททัสฟูมะก็ได้มาขวางเอาไว้และบอกกับเขาว่าจริงๆแล้วพวกเขาทั้งสามที่อยู่ในสภาพอ่อนแอ
ที่ได้พักฟื้นในร่างกายของฮิโรยุกิอยู่นาน
จนฟื้นพลังเต็มที่โดยที่พวกเขาไม่ต้องยืมร่างกายของฮิโรยุกิอีกต่อไปซึ่งก็สามารถทำได้สักพักแล้วแต่ที่ไม่ยอมบอกก็เพราะพวกเขาทั้งสามเป็นห่วงฮิโรยุกิที่มีนิสัยบ้าบิ่นตั้งแต่ที่พบกันครั้งแรกถ้าไปท่องเที่ยวอวกาศแล้วฮิโรยุกิจะอยู่ยังไงและพวกเขาทั้งสามก็จะไปลุยกับกิมโดเองเพราะกลัวฮิโรยุกิบาดเจ็บจากการต่อสู้แต่ฮิโรยุกิก็ไม่ยอมพร้อมบอกอีกว่าสี่คนไม่แข็งแกร่งกับสามคนและเขาก็ไม่ยอมให้พวกพ้องทั้งสามบาดเจ็บเหมือนกันถึงได้ร่วมต่อสู้ด้วยไทกะจึงยอมรับการเตรียมใจของฮิโรยุกิและพร้อมที่จะไปต่อสู้ด้วยกันอีกครั้งเมื่อคาซึมิและอิซามิมาถึงก็ได้พบกับร่างมนุษย์ของโทริเกียเป็นครั้งแรกและก็ได้โต้เถียงกันสักพักซึ่งโทริเกียก็ได้ดูถูกมนุษย์รวมถึงโลกที่เสมือนสนามเด็กเล่นของมันใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ คาซึมิก็ได้กล่าวถึงการที่โทริเกียเล่นสนุกกับความรู้สึกของคนอื่นแต่มนุษย์ก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นและสุดท้ายแกต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วฮิโรยุกิก็ได้มาถึงพูดคุยกับโทริเกียโทริเกียเองก็ได้รอฮิโรยุกิอยู่พอดีเลยโดยตอนแรกฮิโรยุกิก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของโทริเกียเลยแต่เขาเองดันช่วยพวกไทกะฟูมะไททัสเอาไว้แล้วทำให้แผนการของมันพังพินาศทั้งที่มนุษย์นั้นอ่อนแอไม่ต่างอะไรกับขยะแท้ๆแต่โทริเกียก็ประมาทเองมนุษย์เป็นส่วนผสมของแสงสว่างและความมืดมีทั้งความดีและความชั่วเป็นอะไรที่ปั่นป่วนชวนสับสนฮิโรยุกิเองก็ได้กล่าวว่ามนุษย์เรามีความย้อนแย้งไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ยังไงพวกเขาก็ยังเชื่อมั่นในความหวังและแสงสว่างโทริเกียเองก็สนุกดีที่ได้ปั่นหัวพวกฮิโรยุกิถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแล้วทันใดนั้นเองโทริเกียก็ได้แปลงร่างและบินไปยังอีกจุดหนึ่งของเมืองพร้อมเพื่อนสนิทของเขานั่นคืออุลตร้าแมนทาโร่เพื่อต่อสู้กับเหล่านิวเจเนเรชั่นและไม่นานเหล่านิวเจเนเรชั่นก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งฮิโรยุกิจึงมอบพลังอุลตร้าแมนให้กับไดจิและไก่และทุกคนก็ได้แปลงร่างอีกครั้งทางโทริเกียเองก็ได้ใช้มอนเตอร์ลิงทั้งห้าให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดร้ายกาจออกมาได้แก่
เฮอร์บิลัส ซิกเมเกอร์ ไนท์แฟง กิกาเดลอส โกโลทันเดอร์
เพื่อกำจัดเหล่านิวเจเนเรชั่นกิงกะได้บอกกับไทกะว่าเรื่องพ่อของนายนายเป็นคนจัดการเองนะไทกะจึงตอบตกลงทั้งสองฝ่ายเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยไทกะได้แยกกับพวกพี่ๆเพื่อไปจัดการเรื่องของคุณพ่อ รวมถึงจัดการกับโทริเกีย
ซึ่งโทริเกียก็ได้พูดดูถูกไทกะว่า
นายคนเดียวจะไหวเหรอเจ้าหนู
แต่พวกพ้องของเขาไททัสและฟูมะ
ที่สามารถใช้ร่างของตัวเองได้แล้ว และทีมไทสควอตก็ได้สู้ร่วมกันอีกครั้ง ทั้งสามก็ได้ร่วมมือกันและได้โชว์ความสามารถให้กับโทริเกียได้เห็น แต่ทว่าทั้งสามก็โดนทาโร่ขัดขวางเอาไว้ ไททัสและฟูมะ จึงแยกกับไทกะไปจัดการกับโทริเกียปล่อยให้ไทกะไปจัดการเรื่องของคุณพ่อศึกระหว่างพ่อลูกจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง
ทั้งสองแลกหมัดกันอย่างไม่มีใครยอมใคร
และแล้วไทกะก็กำลังจะเสียท่า แต่ว่ายังก่อนทาโร่เหมือนกำลังได้สติ ที่ได้หยุดหมัดของตัวเอง ขณะที่กำลังจะต่อยลูกชาย ไทกะจึงได้กอดตัวของทาโร่ผู้เป็นพ่อเอาไว้ และบอกกับคุณพ่อว่าอย่ายอมแพ้พลังชั่วร้าย ก่อนที่จะโดนทาโร่ผลักออกมาอีกครั้ง ซึ่งทาโร่ก็ยังไม่ได้สติเต็มที่ และยังบูตพลังให้กับสัตว์ประหลาดสุดร้ายกาจทั้ง ห้า ตัวทำให้พวกมันร้ายกาจและยากที่จะเอาชนะมากขึ้น และพวกมันก็ได้ปล่อยพลังเพื่อที่จะทำลายเหล่า New Generation แต่พวกเขาก็ได้แปลงร่างเป็นร่างสุดยอดเช่นกัน บูและลอสโซที่กำลังจะรวมร่างกันเป็นอุลตร้าแมนลูปแต่อุลตร้าวูเมนกีโจผู้เป็นน้องสาว ซึ่งก็ได้มาช่วยพี่ชายเหมือนกัน จึงรวมร่างกันเป็นอุลตร้าแมนกรุ๊ปซึ่งก็มีอุลตร้าแมนดังนี้ อุลตร้าแมนกิงกาวิกตอรี่ อุลตร้าแมนเอ็กซีเอ็กเบต้าสปาร์คอาร์เมอร์ อุลตร้าแมนออฟทรินิตี้ อุลตร้าแมนจีดอัลติเมทไฟนอลและอุลตร้าแมนกรุ๊ปเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสุดร้ายกาจที่พลังของมันได้เพิ่มขึ้นอีกขั้น และก็สามารถเอาชนะมันมาอย่างง่ายดายตัดมาทางฝั่งของพ่อลูกอุลตร้าแมนไทกะได้เปลี่ยนร่างเป็นไทสโตเรียมทาโร่ได้ใช้ท่าอุลตร้าไดนาไมต์กะจะระเบิดไทกะให้เป็นจุน แต่ไทกะก็ได้ใช้ท่าอุลตร้าไดนาไมต์ท่าเลียนแบบ จากคุณพ่อและพ่อลูกก็ได้วิ่งเข้าหากัน
เปลวไฟระเบิดดังกึกก้อง
แต่ทว่าสถานการณ์กลับไม่สู้ดีนัก กิมโดซึ่งมีพลังมหาศาลเพื่อที่จะกลืนกินไทกะเหล่า New Generation ก็จะวิ่งเข้าไปช่วยอีกแรง แต่ทว่าโทเรเกียก็ได้มาขวางเอาไว้ เรื่องของพ่อลูกคนอื่นจะเข้ามาสอดจะได้ไหม แต่ไทกะเองก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งสี่คนได้ระเบิดพลังสู้กับกิมโดทำให้เปลวไฟปกคลุมไปทั่วร่างของทาโร่แล้วไทกะและพวกพ้องก็สามารถช่วยคุณพ่อพ้นจากความมืดได้สำเร็จทาโร่ก็ได้กล่าวยินดีกับลูกชายไทกะ ในที่สุดลูกก็ค้นพบพวกพ้อง และสายสัมพันธ์ที่แท้จริง อ่า กิมโดก็ได้ออกจากตัวของทาโร่ทุริเกียก็ได้อึ้งไปตามๆกัน และก็ได้หัวเราะ เป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ ทาโร่ แกนี่มันเป็นคนที่เจิดจรัสเกินไปสำหรับฉันจริงๆ แสงสว่างที่พวกแกพูดถึง มันคืออะไรกันนะ ฉันจำเป็นที่ต้องรู้จักกับความมืด เพื่อที่จะได้รู้จักกับแสงสว่าง
เพื่อที่จะก้าวข้ามทั้งแสงสว่างและความมืด
แล้วทุริเกียก็ได้เรียกกิมโดเพื่อที่จะปลดพันธนาการของตนเอง
เพื่อที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับกริมโด
แล้วสัตว์อสูรในตำนานกิมโดก็กลายเป็นร่างที่สมบูรณ์และใหญ่เป็นสิบเท่า ซึ่งใหญ่กว่าเหล่านักรบอุลตรา พลังของมันได้ปกคลุมไปทั่วทุกมุมโลก และมันก็ได้เปิดฉากโจมตีทาโร่เป็นคนแรก
เหล่า New Generation
ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ รวมถึงไทกะ แถมยังโดนพลังของมันเคาน์เตอร์กลับขึ้นมาอีกเช่นเคย แต่มีเพียงไทกะที่ลุกขึ้นมาได้ และมันก็กำลังจะโจมตีใส่ไทกะซ้ำแต่ทว่าทาโร่ผู้เป็นพ่อก็ได้มาป้องกันเอาไว้ พร้อมบอกกับเหล่า New Generation ให้มอบพลังไปที่อุลตร้าฮอนของไทกะสิเหล่านักรบ New Generation จึงได้มอบพลังไปที่อุลตร้าฮอนดังกล่าว ซึ่งเป็นการรวมร่างของนักรบอุลตร้าทั้ง สิบเอ็ด คน จนกลายเป็นการรวมร่างแห่งปาฏิหาริย์ทำให้เกิดนักรบคนใหม่นามว่าอุลตร้าแมนเลกะกิมโดเห็นอย่างนั้น จึงเขวี้ยงทาโร่ใส่อย่างไม่เกรงกลัว แต่ทว่าเลกะก็รับเอาไว้ได้ ทาโร่ที่เห็นไทกะในร่างนี้ก็ตะลึงไปตามๆกัน กิมโดที่ไม่มีความเกรงกลัวใดๆ จึงโจมตีใส่อุลตร้าแมนเลกะอย่างไม่ยั้งมือ
แต่ทว่า
เลกะก็สามารถรับมือกับการโจมตีของกิมโดได้อย่างทุกกระบวนท่า ชนิดที่ว่าเดินเข้าไปแบบชิวๆเลยทีเดียว แต่เมื่อกิมโดจะใช้ท่าไม้ตายขั้นสูงสุด ไทกะเองก็ได้บอกกับฮิโรยุกิ
ให้ใช้ New Generation Red ในทันที
และแสงสว่างของฮิโรยุกิกับอุลตร้าแมนจะทำลายความมืดให้สิ้นซาก และพวกเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดอย่าง
เลกะ Ultimate Buster ใส่กิมโด
ทำให้ลำแสงพุ่งทะลุดวงตาของกิมโดไป พร้อมทำลายความมืดที่ปกคลุมในบริเวณนั้น เมื่อวาระสุดท้ายของโทริเกียมาถึง เขาก็ได้เรียกหาทาโร่เพื่อนสนิทของเขาก่อนที่จะระเบิดไปพร้อมๆกับกิมโด และโลกก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ทาโร่ก็ภูมิใจในตัวของลูกชาย รุ่นพี่เหล่า New Generation ก็ได้ชื่นชมฮิโรยุกิ ทางฝั่งของฮิโรยุกิเองก็ได้กล่าวขอบคุณ รุ่นพี่ New Generation ก็ได้บอกลา และบินกลับไปยังอวกาศ ส่วนฝั่งฮิโรยุกิก็ได้กล่าวอำลาพวกพ้องของเขา และได้คืนไทกะสปาร์คให้แก่ไทกะ และได้ขอบคุณซึ่งกันและกัน ทาโร่เองก็ต้องขอบคุณฮิโรยุกิเช่นกัน ที่ทำให้ไทกะเติบโตได้มากขนาดนี้ และทาโร่ไทกะก็ได้บินกลับนครแห่งแสงไป ทางไททัสฟูมะ ก็ได้บินกลับดาว ยู สี่สิบ และ โอ ห้าสิบ ดาวบ้านเกิดของตนเองเช่นกัน เป็นอันจบ Ultraman Taiga The Movie New Generation Climax ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Movie ที่ผมนำมาสปอยในวันนี้
ถ้ามีผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเล็กๆนี้ให้ถึง หนึ่งพัน sub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ UltraMoBius ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ